เป็นเมนูอาหารฝรั่งง่ายๆเด้อจ้ะ เราก็สิ ทอดหมูก็ น้ำมันกับเนยเนาะ ให้มันหอมสักนิดหน่อย อันนี้เป็นแอปเปิลนะจ๊ะเด้อ ไม่ใช่มันฝรั่ง เพราะมันฝรั่งเขาต้ม เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้ะ เอาความหวานเปรี้ยว จากแอปเปิลจ้ะ เกลือนะจ๊ะเนี่ย ที่แดงๆเป็นผงปาปริก้า เกลือเทศสดใส่ลงไป เราจะเติมน้ำแล้วก็จะตุ๋น โอ้ย ใหม่เลยเนาะ นะ บ่ได้จับบ่ได้พลิกมันเนาะจ้ะ เป็นหมูตุ๋นเนาะ มะเขือเทศ เป็นอาหารฝรั่งแบบง่ายๆ เด้อจ้ะเด้อ มา ฉันก็เติมน้ำหน่อย ตุ๋นเข้าไปจักประมาณจักชั่วโมงหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ เพื่อให้หมูนี่มันนิ่ม สัก 1 ชั่วโมง แล้วก็สิตุ๋นไฟอ่อนจ้ะ กินกับมันฝรั่งแล้วก็สลัด สลัดแบบเป็นสลัดรูทบีทเนาะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ สลัด อร่อยมาก ขนาดว่าทันได้เข้าเครื่องนะจ๊ะเด้อ โอ้ย ฝาหม้อจัมโบ้ ไฟอ่อนๆ ประมาณจักชั่วโมงหนึ่งเด้อจ้ะ อาหารทุกอย่างข่อยก็บ่ทันได้เสร็จเรียบร้อยดอกเด้อจ้ะ ที่สิต้องกินเนาะ เป็นหมูซอสมะเขือเทศเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็จะเป็นสลัดเนาะ บีทรูท อาจสิเอิ้นลิ้นบ่ไปก็ขอโทษด้วยจ้ะ ถ้าจะเป็นภาษาเยอรมันเนี่ย มันก็สิเป็นโครตเบตเนาะ ที่นี่ล่ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็ชิมดูแล้ว อร่อยมาก ประโยชน์มากมาย เบิ่งเล็บมือเป็นหยัง นี่ เห็ดหนังไก่นี่แหละ เห็ดเนื้อไก่อกไก่นี่แหละ ล้างออกก็ทั้งยากนะจ๊ะเด้อ ประโยชน์มากมาย การเฮ็ดสลัดตัวนี้ได้จะบ่ยาก ทำแบบง่ายๆ แล้วกินแบบง่ายๆ ก็ เฮาก็ไปต้มเนาะ มันเอามาผสมกับมีน้ำตาล เกลือ พริกไทย น้ำส้ม น้ำมันพืช บ่จำเป็นต้องใส่น้ำมันบักกอกบักเกือกดอก น้ำมันอิหยังก็ใส่ได้ทั้งนั้นแหละ นี่จ้ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ เยอะพริกไทยหน่อยเด้อ พริกไทยจะทำให้สลัดตัวนี้แซ่บอร่อย ส่วนที่ต้องกินเนาะจ้ะเนาะ ก็มีมันฝรั่งนี่แหละจ้ะ ลูกน้อยๆ นะ ข่อยก็บ่ได้ฝานเปลือกมันออกดอก ลูกเล็กๆ นี่นะ ข่อยสิกินเอง อันใดที่ฝานเปลือกก็ให้พ่อบ้านเขาเจ้ากิน โอเคเด้อจ้า อาหารให้พ่อบ้าน วันนี้ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นหมูซอสมะเขือเทศเนาะจ้ะเนาะ ก็จะเป็นมันฝรั่ง ส่วนตัวนั้นก็จะเป็นสลัด สลัดบีทรูทเนาะ คือว่าโครตเบตเนาะ โอเค นี่จ้ะ อาหารวันนี้ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ จ้ะ อันนี้ก็ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสลัด สลัดนี้จะอร่อยมาก เป็นสลัดง่ายๆ จ้ะ สีแดงฉานเลยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้ะ